คลิปนี้พาฟินไปกับคาเฟ่ใหม่ สอง คาเฟ่ย่านเกษตรนวมินทร์สไตล์เมดิเตอร์เรเนียน และสไตล์วินเทจที่ย่านลาดพร้าว ไปฟินกับเรา rinfapafin กันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ คาเฟ่ที่แรกชื่อว่าทองไทม์นะครับ เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่แถวเกษตรนวมินทร์ใกล้กับช็อกโกแลตวิวนะครับ เปิดบริการตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง สามทุ่มเลย ไปดูบรรยากาศกันนะครับ เป็นยังไง สวัสดีครับ มีอะไรแนะนำบ้าง อ๋อมีอาหารด้วย กาแฟมีเค้ก สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เปิดคลิปมาใหม่นะครับ พาไปยังคาเฟ่เปิดใหม่แถวย่านเกษตรนวมินทร์ชื่อว่าทองไทม์คาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์แบบเมดิเตอร์เรเนียนเลย เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศแล้วก็ขนมกับเครื่องดื่มที่นี่กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่สโมสรฝึกน้องหมานะครับ นี่เป็นโรงแรมและเป็นที่ฝึกสอนน้องหมาทั้งหมดเลย ส่วนคาเฟ่ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น outdoor นะ ชั้นสองของคาเฟ่นี้นะฮะ บรรยากาศดีมากเลย เห็นติดน้ำด้วย
Okay.
แก้วนี้ทองไทม์เอสเปรสโซ่ แก้วนี้ยูสุเฟชชี่โรสนะครับ อันนี้ไก่ ปีกไก่ทอดเม็กซิกันเห็ดทัฟเฟิลใช่ไหม
ทุกอย่างเป็นเห็ดทรัฟเฟิลหมดอร่อย
อร่อยมาก
เฟรนช์ฟรายก็อร่อย
ที่นี่นอกจากคาเฟ่แล้วเขาก็ยังมีเป็น
ศูนย์ฝึกสุนัข
ศูนย์ฝึกสุนัขนะครับ หรูหราหมาเห่า มีโรงแรมสุนัขด้วยนะ แบบ luxury เลย ที่นี่เขาก็จะมีอาหาร มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีขนมเค้กด้วยนะครับ ขนมเค้กก็เป็นแบบ homemade นะฮะ เรายังไม่ได้ชิม เรามาชิมแค่ปีกไก่ทอดนะครับ
ไก่เห็ดทรัฟเฟิล อร่อยไก่มันเหมือนแช่แช่น้ำปลาหน่อยแล้วก็มา จิ้มกับเห็ดทรัฟเฟิล
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไป คาเฟ่อื่นนะครับ ลองติดตามชมนะครับ ว่าเราจะไปคาเฟ่ไหนกันบ้างนะครับ สระว่ายน้ำสุนัขครับ นี่โรงแรมสุนัขหรือนี่ เขาบอกว่าเป็น Luxury Pet Hotel นะครับ อยู่ติดริมน้ำเลย ก็ชิลๆเลยนะครับ ใครที่เอาน้องหมามาที่นี่ก็เรียกว่าได้บรรยากาศทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ ที่ด้านในสุดก็ยังมีพื้นที่ให้นั่งชิลถ่ายรูปกันได้อีก เดี๋ยวไปเก็บตกภาพบรรยากาศให้นะ ตรงนี้เป็นสวนน้องหมานะครับ มาวิ่งเล่นกันตรงนี้ ติดกับโรงแรมของน้องหมาเลย แล้วก็ติดกับลำน้ำเช่นเดียวกัน หลังจากเพลิดเพลินจากการถ่ายรูปได้สักครู่เราก็ไปคาเฟ่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าไปคาเฟ่ไหนนะ ไปชมภาพที่นี่กันก่อนเลยพามาอีกหนึ่งคาเฟ่ลับที่ฝังตัวอยู่ในเดอะมอลล์บางกะปินี่เองนะครับ ที่ชื่อว่า cathkidston นะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์วินเทจไปดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง
สองลาย
มาชิมเค้กแครอทกันนะครับ
อันนี้เป็นชายูสุ
เขาแนะนำให้คนก่อนนะ คนก่อนดื่ม
ของเรียบร้อยโอเค
ที่นี่เขาจะเน้นชาเป็นหลัก
ใช่
ถ้ามากินร้านนี้ต้องกินชา
เป็น tea room cathkidston
สดชื่น
แครอทเค้กนะคะ รสชาติแครอทเต็มๆ วันนี้นะคะเราก็หลบลมร้อนมาเข้าคาเฟ่ในห้างกันบ้างนะคะ cathkidston ค่ะ เป็นร้านคาเฟ่ที่เป็นแบรนด์ของกระเป๋าเก่าแก่ของอังกฤษเลยนะคะ ร้านเป็น tea room เป็นคาเฟ่ของเขานะคะ มาเปิดก็เป็นสไตล์แบบน่ารักมากเลยเหมือนเราแบบอยู่ในบ้านสไตล์อังกฤษ ก็จะเห็นว่าโซฟาหรืออะไรเขาก็ทำมาแบบสไตล์เดียวกับกระเป๋าของเขาเลยนะ
น่ารักดีนะ
น่ารักมากเลย
เป็นแบบดอกไม้เต็มไปหมด
ลายน่ารักน่ารักหวานหวานรสชาติใช้ได้เลย จริงๆเขาจะมีเป็น afternoon tea ที่เป็นเซตใหญ่นะคะ แต่ว่าเราเพิ่งอิ่มกันมา เราเพิ่งทานข้าวมาเราก็เลยสั่งแยกเป็นตัวแครอทเค้กกัน ไปชมภาพสวยๆของที่นี่กันเลยนะคะ
หลังจากที่อิ่มอร่อยกับเครื่องดื่มและขนมหวานจากร้าน cathkidston แล้วนะครับ เราก็เดินมายังฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อเข้ามาช้อปปิ้งที่ร้านเขานั่นเองนะครับ ภายในนี่ก็จะมีสินค้าให้ดูหลากหลายเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรให้เราได้ช้อปปิ้งกันบ้างนะ
รองเท้านี่ลดเหลือเท่าไหร่
พนักงานน่ารักมากนะครับ ให้เราลองรองเท้าตั้งหกคู่เลยนะฮะ สุดท้ายก็สอยมาหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากกันนะครับ จบลงไปแล้วอย่างรวดเร็วกับคาเฟ่ลับทั้งสองแห่งย่านเกษตรนวมินทร์และบางกะปินะครับ ยังไงฝากช่อง rinfapafin ของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกัน อี พี หน้า